หากเอ่ยถึงเครื่องรางของขลัง เชื่อได้เลยว่าทุกคนต้องคิดถึงพระเครื่อง หรือไม่ก็พวกชิ้นส่วนต่างๆของสัตว์หายาก ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือ เขี้ยวหมูป่า งาช้าง และเขาสัตว์เป็นต้น แต่เชื่อไหมครับว่า ของขลังที่คนนิยมบูชา บางส่วนก็มาจากพืชจากว่านชนิดต่างๆ หรือที่เรียกว่าเครื่องรางของขลังจากพืช เพราะต้นไม้หรือพืชพันธุ์ที่โตขึ้นผิดธรรมชาติหรือเกิดเหตุการณ์แปลกๆกับต้นไม้เหล่านั้น ก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดเหนือธรรมชาติจากที่เป็นอยู่ จึงทำให้มีความเชื่อว่าต้นไม้เหล่านั้นจะเป็นต้นไม้มงคล มีพลังอำนาจที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา เดี๋ยววันนี้ทางรายการสามแพร่งจะมาขอนำเรื่องราวของขลังที่ได้มาจากพืชจากต้นไม้ธรรมชาติ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอยกตัวอย่างมาให้ชมสักห้าอย่างนะครับ ที่เหล่าบรรดาสายมูนิยมบูชาติดตัวมากที่สุด เริ่มจากคตขนุน เครื่องรางของขลังจากพืชที่ช่วยในเรื่องโชคลาภค้าขาย ซึ่งเหมาะกับแม่ค้าพ่อค้าโดยเฉพาะ คตขนุนคือลูกขนุนที่ออกผลบริเวณต้น แล้วโผล่พ้นขึ้นมาบนดิน ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยากมาก เพราะขนุนโดยทั่วไปผลขนุนจะออกบริเวณต้นที่พ้นพื้นดินมาแล้ว ซึ่งตามความเชื่อโบราณว่ากันว่า หากเกิดเหตุนี้ขึ้นที่บ้านไหนหรือสวนไหน ต้องมีการทำบุญใหญ่เพื่อไล่สิ่งอัปมงคลออกไป เนื่องจากเป็นเรื่องไม่ดี ผิดธรรมชาติ แต่พอเสร็จสิ้นพิธีแล้ว ลูกขนุนจะไม่ถูกทำลายทิ้ง แต่จะถูกเก็บไว้เป็นเครื่องรางของขลัง เพราะเชื่อว่าผ่านการปลุกเสกแล้วเรื่องร้ายๆก็จะกลายเป็นผลดีนั่นเอง สำหรับคตขนุนตามความเชื่อ หากใครมีไว้เพื่อบูชา จะช่วยในเรื่องโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา รวมไปถึงเรื่องคงกระพันชาตรีด้วย หากคตขนุนนั้นเป็นคตขนุนทองแดง และคตขนุนทองคำ อันเป็นคตขนุนที่หายากที่สุด อีกทั้งของขลังประเภทนี้ ใช่ว่าใครก็ครอบครองได้ต้องเป็นคนที่มีความเมตตาเท่านั้นถึงจะเป็นเจ้าของได้ คตกาหลงรัง ช่วยในด้านเพิ่มพูนเสน่ห์และเมตตามหานิยม เหมาะกับสาวๆอย่างยิ่ง คตกาหลงรัง ซึ่งของขลังชนิดนี้ทำมาจากไม้กาหลงตายพราย หรือไม้กาหลงที่ยืนต้นตายนั่นเอง โดยเหตุที่ไม้กาหลงถูกนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลังนั้น ก็เพราะไม้ชนิดนี้มียางที่สามารถเรียกสัตว์ชนิดต่างๆให้มาใกล้ๆได้ หากตัวใดได้มาสัมผัสก็ไม่ยอมจากไปไหน จนกระทั่งมันตายในที่สุด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เชื่อว่าไม้กาหลงเป็นไม้มงคลช่วยในการเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม หากใครได้ครอบครองจะทำให้มีแต่คนรัก มีแต่คนสนับสนุน ทำกิจการใดก็จะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งถ้าผู้ที่ครอบครองอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้ว คตนี้จะกลายเป็นหิน ช่วยให้เกิดโชคลาภบันดาลทรัพย์ได้อย่างอัศจรรย์ใจ กะลาตาเดียว ของขลังช่วยให้ความรักยืนยาว แม้ว่ากะลาตาเดียวจะเกิดจากพืชผลไม้ที่หาได้ง่าย อย่างมะพร้าว แต่เชื่อไหมว่ากว่าจะเจอกะลาตาเดียวได้สักชิ้นนั้น ถือเป็นเรื่องที่ยากมาก ใช่ว่าจะปลอกมะพร้าวออกมา แล้วก็เจอกะลาตาเดียวได้เลย ต้องเป็นคนที่คอยสังเกตที่มีบุญวาสนาเท่านั้น ที่จะพบเจอของขลังจากพืชชนิดนี้ได้ จุดสังเกต กะลาตาเดียวจะมีลักษณะแตกต่างจากกะลาทั่วๆไป คือจะมีรูสองรูปรากฏอยู่บนกะลา โดยมีเส้นสาวแรกแบ่งกะลาออกเป็นสองส่วนชัดเจน ซึ่งรูหนึ่งจะทะลุคล้ายดวงตา ขณะที่อีกรูไม่ทะลุ จนมีลักษณะคล้ายกับปาก ส่วนการนำกะลาตาเดียวมาทำเป็นของขลังนั้น จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันคือ การปลุกเสกแกะเป็นรูปพระราหู และการผ่าครึ่ง นำส่วนที่มีตาเดียวมาใช้ตักข้าวสารไว้หุงรับประทาน ซึ่งการแกะเป็นรูปพระราหูนั้น เชื่อว่าจะช่วยป้องกันภัยพูดผีปีศาจ เพิ่มอำนาจเมตตามหานิยม และช่วยให้เจอแต่โชคลาภ ส่วนการผ่าครึ่งนำมาใช้ตักข้าวสารนั้น ก็ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ไม่มีคำว่าอดอยาก ค้าขายก็มีแต่กำไร และช่วยการครองรักกันยืนยาวด้วย ที่สำคัญหากมีกะลาตาเดียวไว้ครอบครองแล้ว ควรทำพิธีบูชากะลาตาเดียวด้วยน้ำชาหรือกาแฟดำทุกเย็น จะช่วยเสริมพลังให้เจอแต่เรื่องดีๆยิ่งขึ้น ไม้แหย่แย้ ต้นแหย่แย้ เครื่องรางจากพืชสะกดใจคน สำหรับเครื่องรางของขลังจากพืชชนิดนี้ จะแตกต่างจากชนิดอื่นๆ คือ เป็นเครื่องรางที่ทำจากว่านหายากชนิดหนึ่ง ขึ้นอยู่ตามพื้นที่ห่างไกลลับตาผู้คน มีลักษณะลำต้นตั้งตรงเป็นปล้องๆ คล้ายกับหางแย้ ซึ่งเหตุที่นำว่านนี้มาทำเครื่องราง ก็เพราะเมื่อใดก็ตามที่นำว่านนี้แหย่ลงรูแย้หรือรูงู ก็จะทำให้สัตว์สองชนิดนี้ คลานตามออกมาจากรูให้จับได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้เชื่อว่าว่านชนิดนี้สามารถสะกดจิตสะกดใจได้ เมื่อนำมาปลุกเสกเป็นของขลัง ก็จะช่วยเพิ่มพลังเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ดึงดูดคนให้คล้อยตาม อย่างที่เกิดกับแย้และงูได้ รวมถึงหากลงคาถาอันเป็นมงคลแล้ว จะช่วยให้เกิดโชคลาภกับผู้ครอบครองได้ด้วยเช่นกัน ไม้งิ้วดำหรือเรียกอีกอย่างว่าพญางิ้วดำ เครื่องรางของขลังที่ทำจากพืชทำจากไม้ชิ้นสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดนี้ได้แก่ไม้งิ้วดำซึ่งไม้งิ้วดำส่วนใหญ่มักจะถูกแกะสลักเป็นพระเครื่องกุมารทองปลัดขิกรวมถึงนำมาทำเป็นด้ามมีดหมอลงอาคมหรือด้ามดาบไล่อาถรรพ์ เหตุที่นิยมนำมาเป็นเครื่องรางของขลังในรูปแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนื่องจากเชื่อว่าไม้ชนิดนี้เป็นไม้หายากและมีเทวดาอารักขาอยู่ หากเชิญเทวดามาอยู่ในรูปลักษณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะทำให้เกิดการบูชาท่านไปในตัวด้วย ส่วนพลังอานุภาพของไม้งิ้วดำนั้นช่วยป้องกันมนต์ดำคุณไสยช่วยให้เกิดเมตตามหานิยมโชคลาภแก่ผู้ครอบครอง และเมื่อใดที่ไม้งิ้วดำกลายสภาพเป็นหินหรือคตก็จะทำให้ผู้ครอบครองแคล้วคลาดคงกระพันได้ด้วย เครื่องรางของขลังคือวัตถุคือสิ่งของใดๆที่ผ่านการทำพิธีปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์หรือผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านคาถาเวทมนต์ ทำให้มีอำนาจพิเศษศักดิ์สิทธิ์ช่วยป้องกันหรือให้โชคแก่ผู้ที่ครอบครอง ตายพรายแปลว่าอะไร ต้นไม้ที่เติบโตขึ้นมาแต่ไม่ทันที่จะได้ออกดอกออกผลให้เก็บก็มาตายเสียก่อนโดยลักษณะของการตายพรายนั้นจะยืนต้นตายคือต้นจะไม่ล้มแต่จะค่อยๆเหี่ยวแห้งใบไม้ร่วงหมดจนไม่เหลือ กุมารทองคืออะไรเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งว่าได้มีการนำเอาวิญญาณเด็กที่เสียชีวิตก่อนเกิด หรือเกิดมาได้ไม่นานทำพิธีให้วิญญาณเด็กมาอยู่ในหุ่นที่ได้จัดเตรียมไว้นำมาเลี้ยงดูเพื่อใช้งาน โดยส่วนใหญ่จะช่วยเรื่องโชคลาภการเสี่ยงโชคเมตตามหานิยม ไม่ว่าจะพกเครื่องรางของขลังจากพืชจากสัตว์หรือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระเครื่องเทพเทวดาหรือพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นอกจากจะทำให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตเราแล้วยังช่วยนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเราด้วยไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์อำนาจวาสนาบารมีโชคลาภเงินทอง และการบูชาของศักดิ์สิทธิ์นั้นจะดีขึ้นไปอีกหากเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดมนต์เสริมดวงนั่งสมาธิภาวนาอยู่เป็นประจำและรักษาศีลอยู่เสมอนั่นเอง ทั้งนี้ไม่ว่าจะพกเครื่องรางของขลังที่ว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วเราต้องใช้ชีวิตด้วยความมีสติอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากเหตุการณ์ร้ายๆหรือสามารถที่จะทำให้มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งการมีสติทำได้ไม่ยากแค่เราอยู่กับปัจจุบันรู้ว่าทำอะไรอยู่ไม่หลงเหม่อลอยคิดย้อนไปในอดีตที่ผ่านไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้หรือคิดแต่อนาคตที่ยังมาไม่ถึง การอยู่กับปัจจุบันจะทำให้เรามีสติได้ดีที่สุด เครื่องรางของขลังจะคอยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราและช่วยให้เรามีสติมากขึ้น ทำดีคิดดี เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเรา กราบสาธุ สามแพร่ง Channel